ไอไฟ Thank you love you คือหนังโรแมนติกโคอมเมดี้ที่ GTS ขอจับประเด็นภาษาอังกฤษที่นับวันจะยิ่งมีความสำคัญมากขึ้นสำหรับคนชายเรื่องเกี่ยวกับภาษาอังกฤษเนี่ยคนไทยที่เขียนภาษาอังกฤษได้ดีพูดภาษาอังกฤษได้ดีจริงๆมันมีแค่ ประมาณ4%ของทั้งประเทศแล้วนอกจากนั้นอีก90กว่าเนี่ยก็คือพูดง่ายว่างูปลามันเป็นไอเดียที่ที่น่าสนใจมากแล้วก็ถ้าผมไม่ทำผมคงติงตองมากนะฮะเรื่องนี้ไม่แปลกที่หนังเรื่องนี้จะเต็มไปด้วยมุกตลกภาษาอังกฤษมากมายไม่ว่าจะเป็นออกเสียงผิด H h, <S h. i s t H เหมือนไล่มาชั่วชั่ววะ history พังพูดมั่วซั่ว how are you how are you <lem> how are you <laughs> hey หัวยาว สันเนียงเวอร์เกินจริงถ้าจะออกเรียวโยกชว่วงนี้ยังลืมเท็ทามแพ้ยเยกันนะกันใหคะหรือสุดท้ายหนีปัญหาไปเลยก็ยังมีไชเด้อไอทอมเนี่ยซึ่งในไอ thank you love you ก็ว่าด้วยเรื่องของติวเตอร์สาวที่ต้องมาสอนนายช่างโรงงานคนหนึ่งที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษเอาซะเลย I need your full attention and participation. If you have any question, just ask. Don't be shy. Do you understand? และเนื่องจากเป็นหนังที่ว่าด้วยเรื่องการใช้ภาษานักแสดงจึงต้องผ่านการติวภาษาอังกฤษกันอย่างเข้มข้นไม่เว้นแม้กระทั่งเธอคนนี้โซระอาโออิ oi, ที่ได้ติวเตอร์สาวอย่างไอซ์ปรีชยามาติวให้โซระเขาพูดภาษาอังกฤษกับสำเนียงญี่ปุ่นก็เลยต้องให้น้องไอซมาสอน he is going to take the interview test to take going work บางคำอาจจะยังพูดไม่ชัดเท่าไหร่ต้องไปแก้ให้เขาแล้วก็แอคชั่นก็แบบคอยอยู่กับเขาตลอดเวลาที่แบบเขาเล่นอะไรเงี้ยค่ะเป็นติวเตอร์จำเป็นเนาะเห็นความสามารถของไอซ์กันไปแล้วก็อย่าลืมมาเข้าคอร์ส a k English กับติวเตอร์สาวสุดน่ารักได้ let's do it ปาด้วยไอไฟ thank you love you สิธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์